ตอนนี้ก็กำลังขนของ อ่า สองสาว สองสาวเหมือนก็มาช่วยกันซื้อของแต่ยังไม่เสร็จนะคะ เตรียมค่ายนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็กำลังสาวๆกำลังขนของ แก่ๆก็ขอพักก่อนนะ <laughs> ให้สาวๆขนนะคะ แก่ๆขอพักเอวก่อนนะคะ เนี่ย
ผู้หญิงก็บ่ได้ง้อผู้ชายค่ะซุมื้อ
เออโอ้ย ผู้ชายบ่มีมดลูกจั่งใดจั่งสิค้านกับผู้หญิงเนาะซุมื้อนี้ <laughs> เออ
จั่งว่าผู้หญิงคือบ่ได้ง้อผู้ชาย
เออ ผู้หญิงสมัยนี้ขับรถเป็นเฮ็ดหยังเป็นแล้วก็บ่ได้ง้อ
หาเงินเองก็ได้บ่ต้องมีคนมาช่วยใช้
อืม
แฮ่งสบาย
นั่นแหล้ว คิดได้ก็คิดดี อิสระเสรีเหนืออื่นใดเด้ปล่อย ตอนนี้ก็กำลัง อู้หลีกทางหลีกทาง <laughs> หลีกทางหลีกทาง โอ้ มีทีมคนหนุ่มมาเมื่อสักครู่นี้มีแต่สาวๆคนบัดนี้หนุ่มๆกันเลยมาซอยกัน ขอบคุณสวรรค์ทรงโปรด <laughs> ซุ่มยายๆกำลังสิแอวหัก ยายๆกำลังจะเอวหักว่าซั่นว่า หนุ่มๆก็เลยมาช่วยทันเวลา